สวัสดีครับวันนี้ผมเรามา unbox นะครับ เป็น ไมค์ไวเลส ของ Clean Audio ซี เอ เอ็ม วัน นะครับ ก็ได้มาจากร้านเพชรสยามนะครับ ราคาที่ได้มาตอนนั้นประมาณอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับ ซื้อซื้อใน Shopee นะครับ ที่ร้านเพชรสยามได้มาลงขายนะครับ ก็เพิ่งเพิ่งได้เลยนะครับ ขนส่งเพิ่งมาส่งให้เลยนะครับ แล้วก็มา unbox ไปพร้อมๆกันนะครับ ทางร้านนะครับ รับประกันสินค้า หนึ่ง ปีครับ บอกก่อนว่าเขาเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้นะ คือแบบเปิดดูใน YouTube แล้วไม่ค่อยมีคนลงคลิปกับแบรนด์นี้เท่าไหร่ ก็เลยลองสั่งมาดูแล้วก็ลองมา unbox เลยอะรับประกัน หนึ่ง ปีครับ ยกเว้นการตกหล่น โยน ตกน้ำ ตกไฟ ไฟตก อะไรไฟเกินเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะ ต้องลองเข้าไปดูกันเองนะครับในแฟนเพจเพชรสยามนะครับ หรือใน Shopee เพชรสยามก็ได้นะครับ PSG ก็จะขึ้นเลยนะครับ วันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยได้ถนัดรีวิวทักเท่าไหร่ ข้อมูลอาจจะยังไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ การแพ็คคือแบบดีมากอะตั้งแต่ที่แพ็คจากขนส่งมาแล้วเคอรี่คือแบบแพ็คแน่นหนามากนะครับ อันนี้คือ โอ้ยโอ้ยล้มนี่ครับคือตัวกล่องนะครับ เป็นแบบนี้ แพ็กเกจก็เรียกได้ว่าโอเคเลยครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ ตัวนี้ครับย่านความถี่นะครับ อยู่ที่ราวๆนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ถึง แปดร้อยหก เมกะเฮิรตซ์หรือเปล่าเรียกไม่ถูกผิดพลาดขออภัยด้วยครับ ก็ผมก็งูปลาปลานะครับ มาเรามาดูแพ็กเกจด้านในกันดีกว่าว่าแพ็กเกจเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าผมเห็นพร้อมทุกคนเลยนะครับ นี่ปึ๊บอืมนะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นใบ น่าจะเป็นคู่มือเนาะจากทางร้านจากแบรนด์นั่นแหละนะครับแพ็กเกจดีมากครับ แล้วก็มีแผ่นนี่นะครับ เป็นการกระแทก แล้วก็อันนี้ครับ นี่แพ็กเกจของมันเป็นอย่างนี้ ถือว่าดูดีมากเลยครับ ตัวนี้ มาเรามาทีละอันดีกว่าครับ เอาที่นี่ก่อนนะครับ มีเป็นแถมเป็นหัวไมค์ dynamic นะครับสำหรับเอาไว้ใส่กับขาตั้งไมค์นะครับ นี่เห็นไหมนี่นะครับ แล้วก็มีเป็นสายใส่แจ็ค น่าจะเอาไปต่อเวลาต่อเข้า power mic อะไรเงี้ย น่าจะใช่นะครับ ก็คืออยู่ในแพ็กเกจตัวนี้ ในช่องนี้ โอเค ต่อไปก็เป็น ปลั๊ก power ตัวนี้ สิบสองจุดแปด โวลต์นะครับ ก็ พอดี นะครับ แถมมาด้วย ก็ หอมหอมมาก ของใหม่มันหอมครับ <laughs> แล้วก็มีถ่านแถมให้ด้วยนะครับโอ้หยิบยากมากถ่าน นะครับ มีถ่าน แถมให้ด้วย สองก้อนครับ น่าจะเอาไว้ใส่ที่ไมค์เนาะ นี่ครับ แล้วก็ อันนี้สำหรับที่คนเอาไว้ต่อเข้า rack นะครับ นี่ต่อเข้า rack ก็จะมีเป็นเหล็กต่อเข้า rack มาให้ นี่ครับ จากที่สอบถามทางร้านเพชรสยามนะเขาบอกว่า rack ที่ต่อเนี่ยต้องเป็น rack สอง ยู นะครับ เป็น rack สอง ยู ก็จะพอดีนะครับ อันนี้ตามที่ร้านแนะนำผมมานะครับ ก็ผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ มี rack แล้วก็มีเสาสัญญาณ นะครับ สัญญาณสองอัน นี่เอาไว้ต่อกับตัวกล่อง นะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้เอาไปติด rack อย่างเงี้ยครับ ก็ มันจะมีปัญหาที่ว่า เสาอ่ะ มันจะ มันติดไม่ได้ เพราะว่ามันติดกับตัว rack ทางร้านน่าจะมีเป็นตัวเอ่อเรียกว่า เป็นสายเป็นสายต่อเสานะครับ พอดีว่ามีพี่แนะนำมาเดี๋ยวก็ อย่างไรเดี๋ยวก็จะมาบอกนะครับ พอดียังไม่ได้ศึกษา นะครับ นี่ตัวนี้ต่อเลยครับ เรียกว่าอะไรอะผมเรียกไม่ถูกอะ ผมเรียกมันไม่ถูกอะตัวนี้ ผมเรียกว่าเป็นอะไรดีอะ เนี่ยผมเรียกไม่ถูกอะ <laughs> วันนี้ผมเพิ่งเข้าวงการตรงนี้ นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ประมาณนี้ นะครับ มีที่น็อตนะครับ ไว้สำหรับน่าจะใส่แหลกนะ ตรงนี้นะครับ สามตัวสี่ตัว สองด้านครับปึ๊บปึ๊บ นี่ ด้านหลังครับก็เป็น รูเสียบกับ ปลั๊ก นะครับอันนี้เอาไว้เสียบเสาสัญญาณสองข้างนะครับ แล้วก็เสียบรูแจ็ค แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งรู นะครับชัดๆนี่ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ด้านนี้ด้านข้างครับ นี่ ด้านหน้าครับ อันนี้เอาไว้ปรับวอลลุ่มนะครับ น่าจะเป็นความดังเบา เวลาของไมค์นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรียกว่า ผมไม่มั่นใจว่ามัน คือยังไงอ่ะ <laughs> พอดีผมเพิ่ง unbox พร้อมทุกคนเลย รูโฟน่าจะเป็นในหูฟังหรือเปล่าหรือยังไงผมผมไม่มั่นใจนะหรืออาจจะเป็น channel หรือเปล่าอย่างเงี้ย ก็ลองไปดูในคลิปในเพชรสยามก็ได้นะครับ มีบอกไว้หมดเลย นะครับ down set นะครับแล้วก็ up น่าจะเป็น channel หรือเปล่านะอันนี้แบบเออปรับช่องสัญญาณอย่างเงี้ย อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ คือวันนี้มา unbox ให้ทุกคนได้เห็นพร้อมๆกันนะครับ นี่แพ็กเกจ นะครับเดี๋ยวเรามาตัวไฮไลท์ของเราดีกว่า ก็คือเป็นไมค์ นั่นเองครับ ผมชอบรูปทรงมันมาก คือเอาจริงๆอ่ะ ใจจริงๆอะอยากได้ Sennheiser แต่ด้วยว่างบเราไม่ถึง <laughs> ก็คือแบบรูปร่างตัวนี้มันเหมือนเซนมาก คือแบบ สวยมาก สวยมากๆ ไม่ คือในรูปมันดูไม่สวยนะ ดูเฉยๆในรูปอะแต่พอแบบของจริงนี่คือแบบโอ้ สวยมากๆ นี่ครับ เห็นไหม มีโลโก้ นะครับ ไมค์ตรงนี้ น่าจะถอดได้หรือว่าไม่ได้ผมไม่มั่นใจอะ ไม่ถอดดีกว่า <laughs> ไม่มั่นใจครับ อันนี้ก็จะมีเป็น ช่องบอกนะครับ ทรงเหมือนเซนอะ ไอตัว จี โฟร์ อะ อืม เหมือนเลย แต่จะมีเพิ่มตรงนี้มาครับ เป็นตัวเปิดปิดนะครับ ตัวเปิดปิดตรงนี้ ถ่ายแต่ไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็ตูดเนี่ยเหมือนเหมือนเซนมาก <laughs> ที่ซื้อคือว่าชอบตรงตูด มันเหมือนเซนสวย นะครับ ถามว่าก็จับถนัดมือนะครับ เข้ามือจากตัวนี้ เข้ามือมากๆนะครับ มีพี่ในกลุ่มเล่นไมค์เขาบอกว่าตัวนี้โทนเสียงก็ มีความคล้ายคลึงกับ Sennheiser นะครับ แต่มากน้อยเพียงใดก็ ผมก็ไม่มั่นใจว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องไมค์นะครับ แต่ก็ ถือว่าถ้าเกิดสำหรับผู้ซื้ออย่างผมอะผมโอเคนะครับ กับแพ็กเกจที่ได้มากับราคาที่มันไม่แพงเกินอะ ผมว่ามันโอเคเลยแหละ นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ใส่ถ่านนี่ ผมน่าต้องศึกษาอีกเยอะเลยแหละว่ามันยังไงบ้างอะ โอเคเลยครับ ผมว่ามัน ราคา อยู่ใน หลัก ไม่เกิน เจ็ดพัน ไม่ไม่เกิน แปดพัน ผมว่าโอเคเลยครับ เพราะว่า มันราคาไม่แพงเกิน ก็จับต้องได้ ในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยว สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ยเดี๋ยวก็ทางร้านเพชรสยามก็ลดด้วยในเพจ นะครับ ก็เหลือ หกพันเก้าร้อย แต่ถ้าเกิดใครซื้อใน Shopee อย่างเงี้ย ถ้าเกิดใส่คอยเงินคืนก็จะได้เงินคืนกลับมา หนึ่งพัน เหมือนของผมนะครับ ได้มาประมาณ หกพันห้าร้อย อืมครับ คร่าวๆก็คือมีแค่นี้ครับกับการ unbox ครั้งนี้นะครับ ก็เป็นการเปิดกล่อง ของ Clean Audio ซี เอ เอ็ม วัน ให้ทุกๆคนได้รับชมกันนะครับ ก็ผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ พอดีว่า เป็นครั้งแรกที่ได้ unbox ของเลยครับ นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาเดี๋ยวผมก็จะมา unbox ให้ทุกท่านได้ รับชมกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผม ขอบคุณครับ